มาพบกับสมบัติอีกเช่นเคยเนาะบัตร Channel อ่ามื้อนี้มากินส้มตำเนาะ มีผักกับมีหลายอย่างเพิ่น ส้มตำสั่งเอา มาเด้อมาเด้อ ลอง อืม แซ่บ มาเด้อมาเด้อ มาพบกันอีก มาเจอกันอีกต้นเนาะ โดนแล้วบ่ได้ลงคลิปนะ มื้อนี้มากินส้มตำ อืม อืม หนังกรอบ แซ่บแซ่บหลาย นุ่ม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จิ้มน้ำมัน แซ่บแซ่บ กับข้าวเหนียวแซ่บหลาย มาเลยมาเลยกินน้ำกัน อ่าส้มตำ อืม แซ่บแซ่บ ผักสด อืม ข้าวเหนียว เด้อมาเด้อ อืม สบาย กินผักสลัดหลายๆเนาะ อืมผักชี อืม กินผักสลัดบ้าง อืม ขอโทษขออภัย กัน คนที่บอกได้กินผักเนาะต้องขอโทษขออภัยนำ บ่ได้ลงคลิปต้นย้อนบ่มีเวลาเนาะ มื้อนี้เลยมีเวลาเลย มากินส้มตำครับ อือหือ เป็นความกรอบ ขึ้นมาหมดนะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากติดตามคลิปต่อไป ขอบคุณ.